ทำให้คาดหวังมันน่าน้อยใจอะอยากจะร้องไห้ จะให้ฟรีก็ไม่ได้ เปิดตัวรอบจัดเสมอ Power Ranger เนี่ยเห็นไหมจริงไหมเนี่ย หยิบมาผิดหรือเปล่า ไปประกอบเคสอื่นเถอะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมกับ Tower Sand สามร้อย จากแบรนด์ Thermaltake กันครับ ราคาถูกมากๆด้วยเอ้ย ถูกไม่มากแล้วกัน แต่ว่าถูกแล้วกันอะสำหรับวันนี้ครับ ทุกคนก็อยู่ช่อง BONMECOM2 เหมือนเดิมนะครับ มาประกอบคอมกันอีกเหมือนเดิม คือต้องบอกว่า Tower สามร้อย Thermaltake Gravel เออ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว เมื่อกี้ก็พูดเพิ่งพูดไปเปิดคลิป Gravel Sand Edition นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาล สีกรวด สีทราย อ่า ซึ่งก่อนนี้เราเคยประกอบไปแล้ว เครื่องนี้มันมันน่าจะใกล้เคียงกับเครื่องนั้นมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูปั๊บ นี่คือเครื่องก่อนหน้า แต่เครื่องนี้แพงมาก เครื่องนี้ราคาแพง เพราะว่าสเปคค่อนข้างสูง แต่สำหรับเครื่องนี้ครับ ทุกคนน่าจะเห็นราคาไปแล้ว สี่หมื่น เท่าไหร่นะ สี่หมื่น เท่าไหร่ สี่หมื่นสองร้อย สี่หมื่นสองร้อย เท่าไหร่นะ สี่หมื่นสองร้อยเหรอ สองร้อยหรือว่า สองพัน อ๋อ สี่หมื่นสองพัน กว่านิดๆอ่ะก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ คือต้องบอกว่าพอเป็น Tower สามร้อย แล้วเนี่ย คือจะให้ประกอบของแบบธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ได้ คือต้องบอกว่ามันเสียของต้องพูดว่ามันเสียของเพราะเคสเขาราคาก็ประมาณหนึ่งเคสแพงไหมอะพิมพ์แบบเนี้ย สามพัน กว่าเหรอ อันนี้คือถ้าเป็น Edition เนี่ย สีที่เป็นตัว Edition เนี่ยจะแพงกว่าปกติ ก็คือสีขาวสีดำก็จะแพงขึ้นมา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเคสเปล่า ซึ่งจะมาให้ประกอบบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ ห้าสองศูนย์ อ่า การ์ดจอสอง พัดลม อะไรอย่างเงี้ย ราคา สองหมื่น กว่าบาท อะไรอย่างเงี้ยทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันมันไม่สวยอะนึกออกไหมประกอบไปแล้วมันมันไม่ได้แบบในภาพอะนึกออกปะ คือมันไม่ได้แบบเนี้ยอ่ะไม่มีชุดน้ำพัดลมเอ่อการ์ดจอสั้นๆ บอร์ดน้อยๆ อย่างเงี้ย มันก็ไม่คือไปประกอบเคสอื่นเถอะ อะไรอย่างนั้น ซึ่งถามว่าทำได้ทำได้ แต่ว่าคือถ้างบน้อยจริงๆอ่ะก็อยากให้เอาไปลงที่สเปคด้วยเนาะ เพราะว่าเคสมัน สี่พัน กว่าบาทอ่ะ ถ้าไปใส่เคสธรรมดามันแค่เท่าไหร่พันกว่าบาทอย่างเงี้ย เท่ากับว่าเราเหลือส่วนต่าง สามพัน อย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามีงบแค่สอง สองหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยเนาะ แล้วไอ้ส่วนต่าง สามพัน เนี่ยมันมากมากมันมันเยอะเนาะ เออ ตรงเนี้ยมันก็ไปทำเพิ่มสเปคให้เครื่องเราได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าบอกเออไม่เป็นไรพี่ผมขอแบบแค่แบบอยากได้แบบนี้พอส่วนสเปคผมเอาแค่นี้แหละ เออพอพอใจในแค่นี้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสเปควันนี้ที่หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีการ์ดจอที่อยากนำเสนอ อ่าการ์ดจอต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลย ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ on ตอนไหนเนาะ แต่ว่าวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งการ์ดจอ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวมาเมื่ออาทิตย์กว่าๆนี่เองเออประมาณสักสักสิบวันเนี่ยประมาณสักสิบวันประมาณเนี้ยไม่ไม่น่าเกินประมาณไม่น่าเกินสองอาทิตย์นะครับก็คือจะมี เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับที่เป็นตัว แปด กิกกับ สิบหก กิกนะครับส่วนเครื่องที่เราจะประกอบวันนี้จะเป็น เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที สิบหก กิกนะครับ โอ้โห ราคาหมื่นกว่าบาท ได้ วี แรม การ์ดจอ สิบหก กิก ถ้าเป็น NVIDIA เราก็จะเห็นใน ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ที่มีทั้งตัว แปด กิก แล้วก็ สิบหก กิก อ่า มันชนรุ่นเลยนะครับ ทำมาชนกันเลย วัดวัดกันไปเลยนะครับ ส่วนความแรงตามที่เรารู้ๆกันนะครับ คือ เอ เอ็ม ดี เนี่ย เปิดตัวรอบจัดเสมอนะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่คือกินแบบ ถ้ามันตรงรุ่นกันเนี่ย มันจะกินตรงรุ่นของค่ายตรงข้ามแน่ๆนะครับ มันจะแบบกระโดดข้ามไปอีกรุ่นหนึ่งเลยอะอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งก็จะบอกว่าตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ คือถ้าในด้านพลังดิบเนาะ ถ้าในพูดถึง frame gen ยังไงก็สู้ NVIDIA ไม่ได้นะ เพราะว่าโดยเฉพาะ ห้าสิบ Series ที่เป็น Multi Frame Gen เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ย มันแบบโอ้ generate frame นี่คือแบบปีดปาร์จัดอะนะครับ สูงจัด แต่ว่าถ้าปิดตัวนี้ก็กินนะอ่าประมาณนั้นลองดูว่าตัวเองชอบแบบไหนแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นจากแบรนด์ ASRock เนาะที่เราจะใช้กันวันนี้ เป็น ASRock STEEL LEGEND ครับ เป็นการ์ดจอ เก้าศูนย์หกศูนย์ XT OC Edition สิบหก กิก สามพัดลม หน้าตาแบบนี้เหมือนรุ่นพี่เขาเลยก็คือ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT ที่เป็นอ่า STEEL LEGEND เหมือนกัน ตัวนั้นเราก็ประกอบไปกี่เครื่องแล้ววะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดสีขาวนะครับ ถ้าเป็นตัว ASRock ถ้าสีดำมันจะเป็นตัวสีดำชื่อว่าอะไรนะ สีดำของ ASRock อ่า Power Ranger Challenger นะครับชื่อมันคล้ายๆกัน Challenger นะครับ ถ้าเป็นตัวสีดำจะเป็น Challenger นั่นตัวนั้นก็มี สิบหก กิก เป็นแต่กล่องนี่คือแบบทำไมกล่องมันทำมาน้อยหน้ากันจังวะนี่เดี๋ยวให้ดูกล่อง ถ้าเป็น Challenger จะเป็นตัวนี้ อ่ะ Challenger มันมีรุ่น สาม พัดลมกับรุ่น สอง พัดลม อ๋อ นี่มันเป็นตัว สอง พัดลมมันก็เลยตัวเล็ก อ่ะ มันก็เลยกล่องมันเล็ก มันจะมีตัว สาม พัดลมด้วยใช่ไหม เหมือนไม่เห็นนะ เหมือนยังไม่เห็น
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า ถ้าเป็น เก้าศูนย์หกศูนย์ ยังไม่เห็น แต่ว่าถ้าเป็นตัว เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT อ่ะอันนั้นเป็นมี สาม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า มีรุ่นทั้ง แปด จิก แล้วก็ สิบหก กิก อ่ะ การ์ดจอไปแล้ว การ์ดจอก็ต้องบอกว่าประกอบได้ตั้งแต่ราคาแบบ สามหมื่น แล้วกัน สามหมื่น ก็ประกอบได้แล้วตัวเนี้ย สามหมื่น สามหมื่น กว่าๆอะไรเงี้ย แต่เครื่องนี้ สี่หมื่นสองพัน นะ ซี พี ยู ต้องบอกว่า คือพอพี่เห็นสเปคปุ๊บ พี่ถามกลับไปเลยว่า จริงปะเนี่ย หยิบมาผิดหรือเปล่า คือเฮ้ยจริงตัวนี้จริงๆใช่ไหม คือต้องบอกว่ามันมันได้ มันไม่ มันไม่ได้ว่าไม่ได้หรืออะไร แต่ว่ามันดูแบบด้อยไปหน่อยสำหรับการที่จะประกอบ เก้าศูนย์หกศูนย์ XT อ่ะกับเนี่ยเซตเนี้ยแล้ว ซี พี ยู เป็นตัวเนี้ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ นี่คือ ไอ ห้า เจ็ดสอง สิบสอง สี่ร้อยหก core สิบสอง thread ซี พี ยู ตัวละ สามพัน กว่าบาท ซึ่งเพิ่มพันหนึ่งพันกว่าบาทเนี่ยก็ได้ Gen สิบสี่แล้ว แต่เสนอลูกค้าไปแล้วลูกค้าไม่เอานะครับ อยากจะร้องไห้ จะให้ฟรีก็จะให้ฟรีก็ไม่ได้ คือแบบพอเราทำคลิปเราก็อยากนำเสนอสิ่งดีๆให้ลูกค้าเลยนะ แต่ว่าโอเคเข้าใจได้ว่างบหมดแล้ว งบ ลูกค้างบหมด ลูกค้าบอกแค่นี้พอก็ได้นะครับ ก็ถือว่าขับเคลื่อนกันได้สำหรับ ไอ ห้าสิบสอง กับ เก้าศูนย์หกศูนย์ XT ซึ่งโอเคก็คือมันจะเป็น base เริ่มต้นสุดๆ แล้วสำหรับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ สำหรับ CPU ที่จะใช้ด้วยนะครับหก core สิบสอง thread Turbo Boost สี่จุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ CPU ตัวนี้ก็รู้จักกันเป็นดีดีอยู่แล้ว คือไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยในระดับระดับภาพ Full HD ในการเล่นเกมก็คืออ่าถือว่าโอเคเลยนะครับ ซึ่งใครที่เอาคู่นี้ไปเล่นเกมก็ได้ได้เลย แต่ว่าคือก็อย่างที่บอกพอมันมาเป็นอย่างเงี้ยเราเราก็มีการคาดหวัง มีความคาดหวังที่มันเอ้ยจะสูงกว่านี้นึกออกไหมแต่ถ้าไปประกอบเริ่มต้นแล้วเป็นแบบอ่าการ์ดสองพัดลมเคสธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยในงบ สามหมื่น อย่างเงี้ยโอโอเคมันมันไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยเรามีการคาดหวังที่เอ้ยสเปคมันจะสูงนิดนึง CPU จะสูงอ่าตามการ์ดจอที่เนี่ยมาขนาดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเอามาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยบางทีเราเลือกเองไม่ได้ลูกค้าเป็นคนเลือกลูกค้าเป็นคนจ่ายเงินนึกออกไหมเราอยากให้มันเป็นตัวนี้ แต่ว่าลูกค้ามีงบแค่นี้มันก็ได้แบบนี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากประกอบอยากอัพเป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ อย่างเงี้ยเพิ่มพันพันกว่าบาทพันนิดๆเองมั้งนะครับก็สามารถได้ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย สิบ core สิบหก thread ที่สูงขึ้นมาจาก ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยพอสมควรเลยนะครับต่อมามาดู motherboard ดีกว่านะครับ motherboard ตัวนี้ใช้เป็น ASUS Prime โอ้โหบอร์ดหนักนะ เป็น ASUS Prime บี เจ็ด ศูนย์ M A Wi-Fi DDR5 ครับจากแบรนด์ ASUS ซึ่ง motherboard ตัวนี้ก็จะรับ Wi-Fi ได้บลูทูธได้นะครับจบๆในตัวเลยนะครับเป็น DDR5 อ่าเป็น socket หนึ่งพันเจ็ดร้อย RAM สามสิบสอง กิก Corsair Vengeance RGB DDR5 bus ห้าพันหกร้อย คู่ด้วย สิบหกคูณสอง สีขาว RGB นะครับหนึ่งกล่องมีแรมสองตัวตัวละสิบหกกิกใส่เป็นด้วย channel สามสิบสองกิกนะครับแล้วก็ Storage M.two หนึ่ง เทราไบต์ Corsair เอ็ม พี หกร้อย Elite Read Speed เจ็ดพัน Write หกพันสองร้อย ความจุหนึ่งเทราไบต์จาก Corsair ประกันศูนย์ ห้า ปีมาพร้อม Heatsink แบบนี้เลยอ่า Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Bronze จากแบรนด์ Antec ครับประกันศูนย์ สาม ปีนะครับ บี เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็จะมีลึก เนี่ยเห็นไหมทำให้คาดหวังอ่ะนึกออกไหมคืออย่างอื่นซื้อได้หมดเลยนะคืออย่างอื่นเนี่ยหมูจัดเต็ม ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง เออ มันน่าน้อยใจอ่ะ CPU มันน่าน้อยใจอ่ะ ตัวนี้เป็น Liquid Cooling ชุดน้ำปิด สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม นะครับ ที เอช สาม สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี จากแบรนด์ Jonsbo อ่าเป็น Liquid Cooling ที่ระบายความร้อนให้กับ CPU นี่แหละ ก็คือเป็น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย หก สิบสอง thread ซึ่งถ้าถามว่า sink เดิมๆอะลำพัง ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อยอะก็ใส่กันไปเยอะเลย คือไม่จำเป็นต้องมี sink หรือชุดน้ำอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเครื่องนี้ก็ใส่ไปเพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้จะเห็นแบบตอนที่มันเสร็จตอนนี้นึกออกปะเครื่องนี้ยังไงก็อาจจะดูโล่งๆโหลงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือสำหรับ Tower สามร้อย เนี่ยเห็นไหมถ้าตามในภาพเราจะเห็นชุดน้ำพวกอย่างนี้อ่าเป็นสีดำ ถ้าในภาพที่เขาเซตมาเนาะของข้างในจะเป็นสีดำถ้าไม่มีตรงเนี้ยคิดดูดิมันจะโล่งไปเลยนะ อ่าแล้วก็คือถ้าตรงเนี้ยเป็นบล็อก sink ลมมันก็อาจจะเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าคือถ้าใส่ชุดน้ำอ่ะคิดว่าสวยสุดแล้วนะครับสำหรับเคสนี้นะก็ใส่เข้าไปซึ่งของทั้งหมดเนี่ยเป็นสีขาวนะสีขาวทั้งหมดเลยมันก็จะเหมือนเครื่องที่ประกอบไปก่อนหน้านี้เลยที่เป็น Gravel Sand สาม Tower สามร้อยนะครับ Gravel Sand Edition ที่เราประกอบไปก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสีแกรนแบบนี้แหละแต่ว่าข้างในเป็นสีขาวตอนนั้นเราก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะสวยเหรอวะที่แบบเฮ้ยข้างในจริงๆมันควรเป็นสีดำแบบที่เขาอันนี้มาเป้าวะอะไรเงี้ยถ้าสีดำโอเคเราเห็นภาพมันสวยอยู่แล้วแต่สีขาวเฮ้ยพอใส่มามันก็ดูคลีนดูสวยนุ่มอ่านี่อาจจะดูดูแข็งแข็งดูแบบดูแบบมีความเป็นผู้ชายอ่าแต่ถ้าใส่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะให้อีกอารมณ์หนึ่งเลยคือถามว่ามันสวยไหมมันสวยไปอีกแบบนะครับสวยไปอีกแบบเดี๋ยวมาดูว่าประกอบเสร็จแล้วทุกคนจะชอบหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดน้ำสำหรับที่จะใส่ในเครื่องนี้นะครับหมดหรือยังอะพัดลมหนึ่งตัวพัดลมหนึ่งตัวเนี่ยเราจะติดตั้งตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นไหม อืมมันเป็นพัดลมรุ่นเดียวกันกับของชุดน้ำนี่แหละก็คือเป็น แซด บี หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะเป็นพัดลมแบบเดียวกันกับของชุดน้ำแต่ชุดน้ำมันจะเป็นสามร้อยหกสิบไง อ่าแต่ว่านี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่จะใส่ตรงนี้เป็น reverse ปะ น่าจะใส่เป็นตัว reverse เขาเขียนมาไหม เป็น reverse แหละนะครับ reverse ก็คือเอาอากาศเข้าเคสนะครับโดยที่ไม่ต้องกลับทางพัดลมนะครับก็คือใส่เข้าไปเนี่ยตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะเอาอากาศเป่าขึ้นมาข้างบนแบบนี้อ่าของชุดน้ำเอาออกจากเคสนะครับแล้วก็จะมีด้านบนด้านบนไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่ารุ่นนี้มีพัดลมมาให้ไหมแต่เหมือนจะมีนะแล้วก็มีด้านหลังนะครับอ่ะประมาณนี้ของทั้งหมดนะครับในราคา สี่หมื่นสองพัน นะครับเป็นเครื่องที่ไม่ได้ถูกมากนะครับถ้าเอาเป็นใน ห้า เจน สิบสี่ ก็จะอยู่แถวๆ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน ก็เพิ่มมาอีกหน่อยก็ได้เป็นใน ห้า เจน สิบสี่ ก็จะเหมาะเหมาะกว่านี้นะครับก็ลองเลือกดูกันใครที่ประกอบตามก็แนะนำอัพเป็น ไอ ห้า เจน สิบสี่ ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการประกอบกันสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีกันออกมามันจะเป็นยังไงไปดูกันไป ประกอบเสร็จเรียบร้อย จริงๆประกอบเสร็จนานแล้ว เออ รอเขาลงโปรแกรมเลยนาน จริงๆอ่ะประกอบแป๊บเดียวใช่ไหม เห็นคลิปประกอบไหม
ใช่แป๊บเดียว
ห้านาที เออ ใส่ ซี พี ยู ปั๊บ แรมกึกกึก M dot ชุบอ่ะ ลงบอร์ด ใส่ชุดน้ำกึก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 ปั๊บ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 เสร็จห้านาที แต่ว่าไปลงสองชั่วโมง ล้อเล่นล้อเล่น คือแต่คลิปที่ทุกคนเห็นนะมันเร็วจริงๆนะ มันไปแบบปั๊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 บเลย แต่กว่าจะได้เครื่องหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบ หลังจากประกอบเสร็จกันดีกว่า เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันอ่ะ เดี๋ยวเอากระจกออกให้ดูเพราะเดี๋ยวอ่าจะได้เห็นชัดๆว่ามันเป็นยังไง ขอสายไฟหน่อย เดี๋ยวต่อจอให้ดู โอ้โห อันนี้คือเวลาที่จะต่อจอของเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างพิเศษนิดนึง นี่กล้องมาดูใกล้ๆ คือเนี่ยมันต้องเปิดอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วมันก็ต้องเอาอันเนี้ยขึ้น แต่มันใช้มือหมุนได้ นี่แบบนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ นะ ปึ๊บ
อ่ะ
อืม ปึ๊บ แล้วก็ปิดคืนแบบนี้
อ๋อไม่ต้องเอาน็อตออก
หืม
ไม่ต้องเอาน็อตออก
ใช่ นี่ภาพขึ้นปั๊บ ใช่ สี อาร์ จี บี แต่ว่าตัวการ์ดจอจะใช้โปรแกรมแยก เป็นของตัวอะไรอะ ASRock อะเป็นของ ASRock เองอะก็คือเนี่ย เครื่องเนี่ยคือเป็นเคสที่ชอบ อ่า เป็นการส่วนตัวสำหรับ Tower สามร้อย แต่คือเนี่ยข้อเสียของเขาอ่ะคือการต่อสายในครั้งแรกอ่ะมันค่อนข้างยาก แต่ถ้าต่อแล้วมันก็คือจบไง มันก็คือเสียบทิ้งไว้เลยเนี่ย แต่การที่จะต่ออะไรครั้งแรกอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือมันจะต้องเปิดเงี้ย แต่ว่าก็คือเราเสียบทีเดียวใช่ไหมล่ะ มันก็อยู่นานๆเลยเพราะมันคือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์หิ้วไปหิ้วมาใช่ไหมล่ะ มันก็จะอยู่กับที่ แต่ว่าเวลาเราจะย้ายไปไหนหรือจะย้ายที่อย่างเงี้ย มีการต่อสายมาอย่างเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึง ปกติมันก็คือเสียบหลังเครื่องได้เลยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องเปิดหัวออกปั๊บแล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นเพื่อไปเสียบสายแต่แลกมาด้วยความไม่เหมือนใครแบบนี้หรือว่าอยากได้สีไฟเป็นสีอะไรแต่แต่สีนี้ก็สวยนะแต่ว่าก็สามารถปรับได้เป็น ambient เปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบเลยเดี๋ยวลองเปิดจอก่อนเปิดจอ
มาแล้ว
นะ เปิดปุ๊บประมาณนี้ปุ๊บเนี่ยปิดคืน อืมแบบนี้ นี่ ปึ๊บก็ได้แบบนี้ตรงนี้หมุนได้ เผื่อเอาเคสนี้ไปนอนเคสนี้สามารถนอนได้นะแต่ต้องซื้อขาเพิ่ม อ่าขึ้นให้ดูปั๊บนี่อย่างเงี้ยแหละขาเนี่ย ขาแยกเราสามารถเอาเนี่ยนอนได้แล้วมันก็จะมีที่ปิดตูดด้วยนะก็คือเนี่ยมันจะเหมือนหัวครอบตรงเนี้ยไปครอบด้านล่าง ก็คือหัวท้ายจะเหมือนกันปกติหัวเออตรงนี้มันจะเป็นแบบขาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ที่เอาไว้ให้เราตั้งแต่ว่าถ้าเราใส่แนวนอนอ่ะไอตัวขาตัวนั้นที่เขาขายอ่ะเขาจะมีตัวนี้มารวมตัวนี้มาด้วยซึ่งมันก็จะพอเราจับมันนอนมันจะดูเรียบร้อยปกติเราเห็นตูดมันไงอ่าอันนี้มันก็จะมีหัวเนี่ยมาปิดฝั่งนี้ให้อีกทีหนึ่งราคาก็จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ราคาปั๊บนี่เผื่อใครจะไปซื้อใส่เพิ่มเผื่อใครไปซื้อใส่เพิ่มเอาง่ายว่าใครจะประกอบเคสนี้มากมายก็คงไม่เยอะหรอกเออแต่ว่าต้องบอกว่าใครที่ชอบมันคือ เคสคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างจริงๆอ่ะสำหรับเคส Tower จาก Thermaltake ตั้งแต่ Tower ร้อย Tower สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย คือมันเป็นเคสที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับส่วนตัวคือเป็นหนึ่งในเคสที่ชอบมากสำหรับเคส Tower แล้วก็สามร้อยเนี่ยเป็นเคสที่พอดีสุดๆแล้ว ลงตัวสุดๆแล้วไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปอยู่ในกลางๆถ้าเล็กกว่านี้มันจะเป็น Tower ร้อยที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ใหญ่กว่านี้จะเป็น Tower ห้าร้อย Tower ห้าร้อยเนี่ยก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าจะใหญ่กว่าแล้วก็หกร้อย หกร้อยนี่ เอ ที เอ็กซ์ เลยคือหกร้อยนี่คือใหญ่มากจะทั้งใหญ่ทั้งกว้างเลยตู้เย็นนะหกร้อยเป็นตู้เย็นเลยนะครับก็ใครที่จะประกอบก็ลองดูได้นะแล้วสีเขาอ่ะมีให้เลือกหลายสีมากนะครับตัวนี้คือหนึ่งในสีที่เป็นอ่า Edition ก็คือสีพิเศษ Gravel Sand Edition นะครับสีกรวดทรายซึ่งด้านนอกก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลอ่าสีน้ำตาลน้ำตาลออกน้ำตาลกาแฟอ่ะแต่ว่าถ้ามาสังเกต detail ที่ตัวเคสดีๆเนี่ยเขาจะมีประกายเป็นวิบวิบวับวับอ่าเหมือนเหมือนทรายอ่าเป็นเหมือนสีทรายนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นสีแดงเอ้ยไม่ใช่สีแดงสีอิฐอ่าน้ำตาลอิฐอ่าก็คือเป็นสีอ่าเหมือนกรวดอ่าที่เขาเรียกว่ากรวดทรายที่ Gravel Sand ตามชื่อนั่นแหละข้างในเนี่ยจะเป็นสีสีสีอิฐแดงอ่าสีน้ำตาลออกแดงๆหน่อยก็จะสวยไม่เหมือนใครจริงๆสำหรับสีตัวนี้แล้วก็นิยมนะค่อนข้างนิยมสำหรับสีนี้ซึ่งสีอื่นๆอ่ะมีเยอะมากสีเขียวมัทฉะอ่าใช่ไหมมีมัทฉะมี green อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วมีชมพูมี peach yellow
มี Bumblebee
อ่า bumblebee มีอ่า bubble bumblebee มี bubble
Bumble Pink
bubble yellow bubble pink ด้วยนะอ่าซึ่งมันมีสีเยอะมากนะครับสีชมพูอ่ะก็คือชมพูเลยชมพูชมพูอ่ะ
แล้วก็สีฟ้า
สีฟ้าก็มีเออมีหลายสีมากคือแบบ ใครชอบสีไหนน่าจะมีให้เลือกครบทุกสีอะสำหรับ Tower อะเออนะครับก็เป็นลองดูนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกราคาเกือบ ห้าพัน เนาะสำหรับตัวเคสราคาเคส สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทในสีพิเศษนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวดำจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องนี้กันอีกรอบ ซี พี ยู นะครับพูดแล้วอยากจะร้อง คืออะไรอยากได้อีกนิดอีกนิดเออแต่ว่าเออลูกค้าบอกไหวแค่นี้ก็เป็น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย หก Core สิบสอง thread Turbo Boost สี่จุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เนาะแล้วก็สำหรับ ซี พี ยู ก็จะมีตัวชุดระบายความร้อนเป็น Liquid Cooling เอ ไอ โอ จาก Jonsbo สามร้อยหกสิบ เอ อาร์ จี บี ที เอช สามหกศูนย์ นะครับก็จะเป็นสีขาวติดตั้งอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ นะครับพัดลมเขาจะเป็นชิ้นเดียวเลยสำหรับพัดลมเคสชุดน้ำ Jonsbo รุ่นนี้ก็คือเป็นชิ้นเดียวที่เป็นสามพัดลมสีขาวนะครับสวยมากนะครับสายสีขาวแล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษคือบล็อกน้ำเขามีบอกสถานะอุณหภูมิเป็นตัวเลขดิจิตอลแบบนี้ด้วยนะครับสวยเลยคือมองไปเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนมีจออ่าเหมือนมีจอแต่จริงๆคือมันมันมันเป็นแค่ตัวเลขบอกสถานะอุณหภูมิแค่นั้นมันไม่สามารถปรับเป็นรูปภาพหรือเป็นไฟล์ GIF เป็นวิดีโออื่นๆได้นะครับตัวนั้นก็ถ้าเป็นเป็นแบบมีจอมอนิเตอร์ก็จะ ห้าพัน มั้งเออถ้าต้องก็ต้องมีงบประมาณสัก ห้าพัน ขึ้นไปถึงกับราคาชุดน้ำนะถ้าอย่างนี้ก็แค่ สามพัน กว่าบาทเองนะครับอ่าต่อมาก็จะมีแรม Corsair เห็นไหมสองตัวนี้แรมจะอยู่ในแนวนอนจริงๆมันก็ใส่ไปตามปกติของบอร์ดแหละแต่บอร์ดตัวนี้เขาถูกติดตั้งอย่างนี้อย่างนี้อ่ามันก็เลยแรมมันก็เลยอยู่อย่างนี้มันก็เลยเห็นทุกอย่างภายในเครื่องมันกลับหัวกลับหางไปหมดนะครับแรม Corsair Vengeance ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus ห้าพันหกร้อย Corsair White อาร์ จี บี นะครับดูที่ห้าสิบหกคูณสองรวมกันสองตัวสามสิบสองกิกแล้วก็มี motherboard เป็น ASUS Prime B ศูนย์ M-A WiFi DDR5 Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้การ์ดจอที่ไฮไลท์ของเครื่องนี้อีกหนึ่งชิ้นก็คือการ์ดจอ RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT สิบหกกิกจาก ASRock เป็นตัว Steel Legend สีขาวสามพัดลมโคตรสวยนะครับ แบบนี้ คือเนี่ยถ้ามาดูตรงนี้ตรงนี้เปิดได้เลยนะฮะ แกะให้ดู นี่แกะง่ายๆอย่างนี้เลย ดูเต็มๆสีสวยมากนะครับเป็นสามพัดลมที่เป็น เอ อาร์ จี บี นะครับปรับไฟได้อยากได้สีอะไรปรับได้เลยโหมดไหนก็ปรับได้เลยนะครับจาก ASRock นะครับสวยจัดนะครับต่อให้ปิดไปอ่ะมันก็ยังยังเห็นนะยังเห็นความเป็นไฟของการ์ดจอเห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็น Airflow แล้วก็มีฟิลเตอร์อยู่ข้างหลังนะครับ แบบนี้นี่มันจะมีแผ่นฟิลเตอร์ที่สามารถถอดไปทำความสะอาดได้นะครับดักฝุ่น ปั๊บปั๊บนี่ แล้วปิดนี่ สวยมาก power supply อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยคือเรามองไม่เห็น power supply เลย power เขาจะอยู่ตรงนี้ด้านด้านล่างเนี้ยด้านล่างของพัดลมเนี่ยก็คือจะอยู่ช่วงนี้ซึ่ง power ก็ถูกเก็บซ่อนไว้อย่างดีรวมถึงสายด้วยจริงๆเครื่องนี้ใช้สาย power แค่สามเส้นเองนะก็จะมีสายไฟเลี้ยงยี่สิบสี่ pin ไฟเลี้ยงการ์ดจอแปด pin แล้วก็ไฟเลี้ยง ซี พี ยู สี่บวกสี่ ชี้ผิดด้วยนะอยู่อย่างนี้ไฟเลี้ยง ซี พี ยู อย่างนี้มันกลับหัวกลับหางไงเออซึ่งใช้แค่สามที่เหลือเราก็รวบไว้ด้านด้านล่างเลยนะครับเครื่องนี้เป็นเคสที่เก็บสายง่ายมากๆเครื่องหนึ่งคือแบบ มันใช้สายน้อยอ่ะอ่ามันใช้สายน้อย แล้วก็หมดเรื่องอ่ะพัดลมนะครับที่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง ตัวก็จะเป็นตัวนี้ แซด บี หนึ่งร้อยยี่สิบ Reverse Jonsbo สีขาวนะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมพัดลมมันคือเหมือนกันกับอันนี้เลย แบบนี้อยู่ตรงนี้ Reverse เอาอากาศเป่าเข้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ด้านบนไม่อ่าเดี๋ยวก็คือเดี๋ยว insert ดูเนาะก็เดี๋ยวขึ้น insert ปุ๊บคือตรงนี้เอาอากาศเข้าไปข้างบน ด้านบนมีพัดลม สอง ตัวนะครับอ่าเป็นพัดลมที่ติดเคสมาให้ ร้อยสี่สิบ มม นะสองตัวใหญ่ๆเลยจากแบรนด์ Thermaltake ก็คือด้านบนเนี่ยเอาอากาศออกแบบคือถ้าช่วง full นะ เครื่องบินบินได้ตรงเนี้ยเครื่องบินแบบอย่างนี้เลยอ่ะบินบินมาวู้อย่างนี้เลยนะอ่าประมาณนั้นเลยคือมันจะแรงมากตรงเนี้ยถ้าถ้าช่วงแบบฟูฟูนะคือเราต่อเข้าบอร์ดไว้ก็คือมันจะทำงานตามคำสั่งอ่าก็คือถ้ามันร้อนเครื่องร้อนอ่ามันก็จะสั่งให้พัดลมอ่ะทำงานเร็วแรงนะครับถ้าเอากระดาษมาวางเนี่ยมันลอยอย่างนี้เลย อันนี้คือแบบ standby ไว้เฉยคือเบามาก แทบจะไม่มีเสียงเลยเงียบกริบนะครับ Storage นะครับ ตัวนี้เป็น Corsair เอ็ม พี หกร้อย Elite นะครับหนึ่งเทราไบต์ read เจ็ดพัน write สอง ประกันศูนย์ ห้า ปีจาก Corsair แล้วสุดท้ายก็น่าจะเป็นตัวเคสนั่นแหละที่ทุกคนเห็นกันนะครับ มีหลายสีให้เลือกก็อย่างที่บอกไปใครที่อยากประกอบแบบนี้ หรือบอกว่าเฮ้ยสเปคเนี่ยถูกใจเลย แต่แนะนำอัพเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ นะครับ แต่อย่าเปลี่ยนเป็นเคสอื่นนะครับ ก็สามารถทักแจ้งมาได้ บอกเฮ้ยผม ไม่ไหวกับเคสแนวนี้จริงๆพี่ ผมขอเป็นตู้ปลากระจกโค้ง ผมขอเป็นทรง mid tower ปกติ ผมขอแบบเรียบๆอ่าขาวขาว clean clean หรือดำๆดูๆก็คือมันสามารถไปอยู่ในรูปแบบที่ต้องการได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นเลยที่เห็นแบบนี้แล้วจะประกอบสเปคเดียวกันแล้วจะต้องเป็นแบบนี้ คือมันสามารถไปอยู่ในคนละรูปแบบได้สบายมากนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ คือราคาเคสเนี่ยถ้าเทียบกัน สี่พัน กว่าบาท มันสามารถไปเลือกเคสอื่นๆได้หลายแบบเลยได้ได้เยอะมาก เคสสวยๆ ทั้งนั้นเลยใน rate นี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเครื่องนี้ก็จะเป็น Tower สามร้อย ที่ประกอบไปอีก หนึ่ง เครื่อง กับการ์ดจอที่เพิ่งเปิดตัวใหม่จาก AMD RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT นะครับ ใครที่อยากจัดประกอบลองทักมาคุยกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ไว้ด้วยครับ วันนี้ลากันไปก่อนกับบอลมีอมชู จัดให้ผม